Whitening Body Oil รุ่นนี้ออกมาใหม่นะคะ ชื่อรุ่นว่า Whitening เลย รุ่นเดิมจะเป็น Brightening มีวิตามินซี1เท่า ส่วนรุ่นนี้เขาออกมา Whitening Body Oil เลยเป็น oil ผิวขอสว่างกระจ่างใสเลยค่ะ ใส่วิตามินซีมา 10 เท่า และที่สำคัญเลยก็คือเขาใส่ตัวน้ำมันสำหรับบำรุงผิวมาเต็มๆเลย อย่างรุ่นเนี้ยยังมี oil เคลือบใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเป็นบำรุงผิวอย่างเลย ใส่วิตามินซีมาแบบจัดๆเลย 10 เท่า และเพิ่มสารสกัดจาก calendula oil หรือสารสกัดจากน้ำมันดอกดาวเรือง เพื่อมาช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวฟื้นฟูผิวหลังโดนแดด แล้วก็ที่สำคัญก็คือมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเอง เพราะว่าใส่วิตามินซีไป 10 เท่าอะเนาะมันจะต้องมี oil ที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวด้วย ตัวนี้ค่ะ กลิ่นหอมมาก เกสรได้มีโอกาสได้ลองใช้แล้วนะคะ บอกได้เลยเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว ขวดนี้คือขวดใหญ่ที่ตอนแรกอะทางแบรนด์ออกมา คือเกือบ2,000 ฉันก็ซื้อมา แต่เขาแบ่งเป็นขวดเล็กแบบนี้ มีขายใน TikTok คือขวดนี้ 100 ml ราคาเดี๋ยวพิกัดตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าอันเนี้ยตอนซื้อขวดใหญ่คือแพงกว่า แต่สู้มากทำไมเกสรถึงสู้ เดี๋ยวมาดูเนื้อ oil กันนะคะ เนื้อ oil รุ่นเนี้ยจะมีความเข้มข้นนะคะ จะมีความเข้มข้นแต่ยังคงบางเบาทุกคน เพราะเขาเป็น oil บำรุงผิวนั่นเองเห็นไหมคะ เห็นไหม คือกลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวละมุนหอมอ่อนๆ แล้วคล้ายๆกันแดดนะทุกคน แล้วที่สำคัญเลย แนะนำว่ารุ่นนี้ whitening ของจริง ทาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นค่ะนะคะ ใครอยากผิวสว่างกระจ่างใสคู่เลยอ่ะอันนี้ทากลางวันไป ส่วนอันนี้ก็โบกกลางคืนโบกนะ ใช้คำว่าโบก แล้วจะได้รับผลลัพธ์ที่น่าทึ่งค่ะ ผิวสวยผิวใส ผิวขอขึ้นเลย ยิ่งใครที่ต้องการใช้ผิวเร่งด่วนต้องจัดค่ะ พิกัดตะกร้าซ้ายมือนะ ราคาพิเศษช่วงเปิดตัวไปตาม